พระยานาคหรือพญานาค มีชื่ออื่นเรียกต่างๆกันว่า ภุชงค์ วาสุกรี นาคี นาคา มีความหมายโดยรวมถึงงูใหญ่ที่มีหงอน เป็นสัตว์ในเทพนิยาย ตำนานในสมัยโบราณหรือสัตว์ในหิมพานต์ พระยานาคเข้ามาเกี่ยวข้องกับความเชื่อของชาวไทยตั้งแต่อดีตกาล ซึ่งความเชื่อเกี่ยวกับนาคนี้อาจแบ่งออกได้เป็น3จำพวกดังนี้ 1. ความเชื่อที่สืบมาจากอิทธิพลศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู พระยานาคที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดียนี้เป็นมนุษย์กึ่งเทพและมีอิทธิฤทธิ์ อธิบดีหรือผู้เป็นใหญ่แห่งนาคชื่อว่าอนันตนาคราช หรือเสสนาค ครองแคว้นบาดาล มีนครหลวงชื่อโภควดี และมีมเหสีชื่อนางอนันตศิรสา ตามตำนานอุปาติกะว่าพระยานาคเป็นโอรสของพระกัสยปเทพบิดรและนางกัทรุ การจำลองภาพมักทำเป็นมนุษย์รูปงาม แต่งกายสีม่วง สวมสังวาลสีขาว สวมมงกุฎเป็นนาค มีตำนานเล่าว่าพระยาครุฑและนาคไม่ถูกกัน มีสาเหตุมาจากมารดา เนื่องจากวันหนึ่ง นางวินตา มารดาของพระยาครุฑและนางกัทรุ มารดาของพระยานาค เล่นพนันกันถึงสีม้าของพระอาทิตย์ ใครแพ้ต้องตกเป็นทาสของอีกฝ่ายหนึ่ง นางวินตาถ่ายว่าสีแดง นางกัทรุถ่ายว่าเป็นสีดำ แล้วแอบใช้พระยานาคไปพ่นพิษใส่ม้าของพระอาทิตย์ให้กลายเป็นสีดำ มารดาพระยาครุฑจึงตกเป็นทาสรับใช้ พระยาครุฑต้องไปขโมยน้ำอมฤตมาไถ่มารดา แต่พระยานาคก็ถูกกลโกงของพระยาครุฑอีก คือพระยาครุฑสมคบกับพระอินทร์เพื่อชิงน้ำอมฤตคืน เพราะเกรงว่าพระยานาคจะมีพิษมากจนเป็นอันตรายแก่โลก เมื่อพระยาครุฑนำน้ำอมฤตไปไถ่ตัวมารดาจากพระยานาค พระอินทร์จึงไปซุ่มคอยทีอยู่ พระยานาคครั้นได้หม้อน้ำอมฤตแล้วก็วางไว้บนพื้นหญ้าคาและลงเล่นน้ำ พระอินทร์ก็แอบไปขโมยหม้อน้ำคืน เผอิญน้ำอมฤตหกค้างอยู่บนพื้นหญ้า พระยานาคเห็นดังนั้นก็เสียดาย เอาลิ้นเลียน้ำ โดนคมหญ้าคาบาดลิ้นเป็นสองแฉก ตั้งแต่นั้นมาบรรดางูทั้งหลายจึงมีลิ้นแยกเป็นสองแฉกจนทุกวันนี้ พระยานาคมีความสัมพันธ์กับเทพอื่นๆอีกมากมาย บางตำราว่า พระยาเสสนาคเป็นผู้แบกโลกไว้ บางแห่งว่ารองรับบาดาลทั้ง7ชั้น เมื่อหาวคราวใดก็เกิดแผ่นดินไหวคราวนั้น หรือว่าเป็นสิ้นกันก็จะพ่นพิษเป็นเปลวไฟไหม้โลกให้หมดสิ้น หรือเรื่องการกวนน้ำอมฤตของเหล่าอสูรและเทวดาก็กล่าวว่าใช้พระยานาคแทนเชือกพันกับเขามันทระ เพื่อให้เหล่าเทพและอสูรฉุดชักกวนเกษียรสมุทร และยังกล่าวว่าพระยาอนันตนาคราชได้ขนดลำตัวเป็นบัลลังก์ให้พระนารายณ์บรรทมในมหาสมุทรด้วย ความเชื่อทางพุทธศาสนาก็มีความคล้ายคลึงกับพราหมณ์ คือพระยานาคมีลักษณะเป็นงูใหญ่ที่มีฤทธิ์อำนาจมาก สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ และอยู่ในพิภพนาคที่เรียกว่าบาดาล เพียงแต่เจ้าแห่งนาคนั้นมีชื่อต่างๆกัน คือมีหลายองค์ตามแต่เวลาและเรื่องราวในคัมภีร์ เรื่องราวของนาคปรากฏอยู่ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาหลายคัมภีร์ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัตินั้นปรากฏว่า พระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นพระยานาคหลายพระชาติ ในตอนที่กล่าวถึงพระพุทธเจ้าทรงลอยถาดทอง อันนางสุชาดาถวายพร้อมข้าวมธุปายาต ณ แม่น้ำเนรัญชรานั้น ก็ว่าถาดทองได้จมลงสู่บาดาลของพระยากาลพุทธชง คราวเมื่อพระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุข ณ ใต้ต้นมุจลิน พระยามุจลินนาคราชก็ได้ขึ้นมาแผ่พังพานบังแดดและฝนให้แก่พระพุทธองค์ และภายหลังจากตรัสรู้แล้ว ก็ได้มีพระยานาคแปลงเป็นมนุษย์ มาขอบวชเป็นพระภิกษุ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมคำสอน ในงานศิลปกรรมอันเนื่องด้วยพุทธศาสนาของไทย ได้นำรูปพระยานาคมาทำเป็นลวดลายประดับตกแต่งมากมาย ทั้งภาพจิตรกรรม ลวดลายประติมากรรม ประดับอาคารทั้งภาพนูนต่ำ ภาพนูนสูง และประติมากรรมลอยตัว เช่น ลายประดับที่หลังคา ที่เสา และที่ฐาน ในภาคเหนือจะเห็นนาคขนาดใหญ่ทอดลำตัวอยู่สองข้างบันไดทางขึ้นสู่พระอาราม หรือพระบรมธาตุเจดีย์เป็นจำนวนมาก ไตรภูมิกถาจัดนาคและครุฑไว้ในพวกเดรัจฉาน และแบ่งนาคออกเป็นสองพวก ได้แก่ ทลชะ นาคกลุ่มที่สามารถเนรมิตตนได้เฉพาะบนบก อีกพวกหนึ่งคือ ชลชะ นาคที่เนรมิตตนได้เฉพาะในน้ำ แต่ว่าทั้งสองพวกนี้จะเนรมิตตนได้ก็ต่อเมื่ออยู่ต่างถิ่น ซึ่งมิใช่ที่เกิดหรือที่อยู่อาศัยเท่านั้น โดยจะเนรมิตให้เป็นมนุษย์รูปงามดังเทพบุตร เทพธิดาอย่างไรก็ได้ หรือจะให้เป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ เพื่อสะดวกแก่การล่าเหยื่อ ที่อยู่หรือพิภพของนาคนั้น ไตรภูมิกถากล่าวว่ามีลักษณะสะอาด งดงามไปด้วยต้นไม้ ดอกต้น ไม้ผล อุดมสมบูรณ์ด้วยแก้วแหวนเงินทอง ลักษณะเช่นเดียวกับสวรรค์ของพระอินทร์ อยู่ใต้เขาหิมพานต์ ขนาดกว้าง500 โยชน์ นอกจากนี้ยังมีพระยานาคอีกพวกหนึ่ง มีวิมานอยู่ในมหาสมุทร เมื่อนางนาคตั้งครรภ์จะด้นดันดำน้ำไปจนถึงป่าหิมพานต์ด้วยอำนาจเพื่อคลอดลูกในคูหาอันลี้ลับซึ่งครุฑไปไม่ถึง ครั้นลูกเติบใหญ่ก็จะสอนให้ว่ายน้ำ จากนั้นจะเนรมิตปราสาทให้ลูกอยู่ แล้วนำปราสาทนั้นกลับลงไปอยู่ในมหาสมุทรตามเดิม หากจะนับจากพื้นดินลงไปถึงพิภพนาคนั้นเป็นระยะทางถึง1 โยชน์หรือ800 วา การนับถือผีสางเทวดาและปรากฏการณ์ธรรมชาติของสังคมไทยในอดีตได้รวมเอาเรื่องการนับถืองูใหญ่หรือพญานาคเข้าไว้ด้วย นอกจากนับถือว่าเป็นเจ้าแห่งงูแล้ว ยังถือว่าเป็นตัวแทนแห่งฤทธิ์ อำนาจ ความดีงาม น้ำ และความอุดมสมบูรณ์แห่งพืชพันธุ์ธัญญาหารด้วย ตำนานพื้นบ้านของไทยทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ จึงปรากฏเรื่องราวว่า พระยานาคได้บันดาลให้เกิดลำน้ำบ้าง มีส่วนในการสร้างบ้านแปลงเมืองบ้าง หรือเป็นต้นวงของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงบุญญาธิการบ้าง เช่นตำนานอุรังคธาตุกล่าวว่ามีนาคสองตน อาศัยอยู่ในหนองแสในแคว้นยูนนาน ต่อมาเกิดผิดใจกันจนไม่อาจอยู่ร่วมถิ่นกันได้ จึงแสดงอานุภาพใช้อกขวิดควักดินหาที่อยู่ใหม่ เกิดเป็นลำน้ำโขงและลำน้ำพิง ส่วนตำนานสิงหนวัตกล่าวว่า เมื่อเจ้าสิงหนวัตกุมารนำครัวชาวไทยอพยพมาสร้างบ้านเมืองใหม่นั้น ครั้นมาถึงบริเวณริมแม่น้ำสายก็ให้หยุดพักเพื่อหาที่สร้างเมือง มีพระยานาคราชแปลงกายเป็นพราหมณ์มาแจ้งว่าตนเป็นผู้อารักขาดินแดนนี้ นามว่าพันธุนาคราช อนุญาตให้เจ้าสิงหนวัตตั้งบ้านเรือนได้ พร้อมกับนำไปชี้ที่อันเป็นชัยภูมิให้ ครั้นถึงกลางคืนก็สำแดงฤทธิ์ขวิดควักพื้นดินให้กลายเป็นคันคูรอบเมือง ในตำนานพระร่วงสุโขทัยก็กล่าวว่า พระร่วงเป็นโอรสเจ้าเมือง ซึ่งเกิดจากนางนาค ในภาคอีสานก็มีเรื่องเกี่ยวกับนาค แต่ที่ยังสืบทอดอย่างเห็นได้ชัดในปัจจุบัน คือเรื่องบั้งไฟพญานาคในลำน้ำโขง นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าสืบกันว่า ตามถ้ำหรือโบราณสถาน ซึ่งมีสิ่งมีค่าอยู่ภายใน ผู้ล่วงล้ำเข้าไปมักเจองูใหญ่เฝ้าคุ้มครองสมบัติอยู่ ตามความเชื่อทั้งสามอันเกี่ยวเนื่องด้วยพระยานาคที่กล่าวมา จะเห็นว่า โดยสรุปแล้วพระยานาคจะมีหน้าที่คือ 1. เป็นผู้ช่วยเหลือเทพยดาและมนุษย์ในกิจการต่างๆ หรือเป็นบริวารแห่งเทพเจ้า 2. ทำให้เกิดลมฝน ในทางโหราศาสตร์มีตำราพยากรณ์ให้น้ำประจำปีนักษัตรว่าปีใดจะมีนาคกี่ตัวและฝนมากหรือน้อยอย่างไร ดังนี้ ปีชวด นาคให้น้ำ3ตัว ฝนต้นปีน้อย กลางปีน้อย ปลายปีมาก ปีฉลู นาคให้น้ำ5ตัว ฝนต้นปี กลางปี ปลายปี เสมอกัน ปีขาน นาคให้น้ำ3ตัว ฝนต้นปีงาม กลางปีน้อย ปลายปีมาก ปีเถาะ นาคให้น้ำ2ตัว ฝนต้นปีงาม กลางปีน้อย ปลายปีมาก ปีมะโรง นาคให้น้ำ3ตัว ฝนต้นปีมาก กลางปีน้อย ปลายปีน้อย ปีมะเสง นาคให้น้ำ1ตัว ฝนต้นปีมาก กลางปีงาม ปลายปีน้อย ปีมะเมีย นาคให้น้ำ5ตัว ฝนต้นปี กลางปี ปลายปี งามเสมอกัน ปีมะแม่ นาคให้น้ำ3ตัว ฝนต้นปี กลางปี ปลายปี เสมอกัน ปีวอก นาคให้น้ำ2ตัว ฝนต้นปีน้อย กลางปีมาก ปลายปีมาก ปีระกา นาคให้น้ำ4ตัว ฝนต้นปีน้อย กลางปีงาม ปลายปีมาก ปีจอ นาคให้น้ำ7ตัว ฝนต้นปีน้อย กลางปีงาม ปลายปีมาก ปีกุล นาคให้น้ำ5ตัว ฝนต้นปีงาม กลางปีน้อย ปลายปีงาม 3. ทำหน้าที่รักษาแม่น้ำลำธารและพื้นดิน 4. รักษาขุมทรัพย์ 5. รักษาคุณธรรม บ้านเมืองใดประชาชนประพฤติดี เจ้าเมืองตั้งอยู่ในยุติธรรม ก็บันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำและพืชพันธุ์ธัญญาหาร บ้านเมืองใดประชาชนและเจ้าเมืองไม่อยู่ในศีลธรรม ก็บันดาลให้เกิดน้ำท่วม แผ่นดินไหว เมืองถล่มล่มจมลงทั้งเมือง อย่างไรก็ตาม แม้จะแยกอิทธิพลความเชื่อเกี่ยวกับพระยานาคได้เป็น3แนวดังกล่าวมา แต่ปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่ดูจะผนวกเอาความเชื่อทั้ง3แนวเข้าด้วยกัน โดยยกให้พระยานาคเป็นผู้มีอำนาจเหนือมนุษย์ รูปลักษณะที่ปรากฏตามคตินิยมการเขียน หรือปั้นรูปพระยานาคที่สืบมาแต่ฝีมือช่างโบราณ มักเป็นงูขนาดใหญ่ มีหงอน มีเครา ลำตัวมีเกล็ด